สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องป้องไป ตามอีกแล้วตามอีกแล้วพี่น้อง ตามมือเก่าแล้วพี่น้อง เมนู ตำเหมือนเดิม ตำเหมือนเดิมตำคือเก่า ตำเช้าตำเย็น นี่คงเก่าพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ โอ้มีหอดอันนี้ มีหอดกระเทียมเอ้า พอดีละ ใส่กระเทียมหน่อย นี่ก็คงเรื่องพี่น้อง นี่ โอ้ได้ใส่ของเก่ากระเทียมแบบเสียนี่ ครับพี่น้อง นี่ครับผมกระเทียมเก่า กระเทียมเก่ามาเล่าใหม่ นี่ใส่ไปแล้ว ครับ ปิ้งหมี กับไก่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ต้มแกงเนาะ <laughs> อืม มีอะไรกินแรงเนาะพี่น้องสวัสดีครับผมหนึ่งท่านเข้ามารับชม ตำหุงเหมือนเดิมครับ วันนี้ ผมชอบเรียบร้อยเลย อืม กินตำหุงบ่ไฟ
ไม่หรอก
ครับกินตำหุงบ่
ก็ต้องเติมอันนี้
หืมมาเติมก็มาเติมไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเติมให้มา
เติมครึ่งนะประมาณนี้
ครับ
ไม่ไม่ไฟนั่นแหละทำให้พ่อทำกับข้าว
ไม่แต่ว่า
พอไหม
พอ
พอเนาะ
พอพอพอ มา
ก่อนเธอถ้าจะรัก ลูกไส้ประกาศเขากล้องพี่น้อง ไส้ไก่ เป็นบ่าวเลยเด้พี่น้องเอ้ย เป็นบ่าวแล้วลูกชาย เลยไม่กล้าเข้ากล้อง โอ้ผัดนี่พี่จะแสบพี่น้องพี่สาวมาให้ที่เก่าแล้วพี่น้อง พี่ซับเอามาให้ครับผม ผัดหมู ผัดหมูมีบะเขือมีโอ้จะแสบพี่น้อง ครบสูตรเลยครับ ผัดหมูขี้เมาเพื่อนเนาะ นี่ครับผม เด็ดดวง ได้ตำแบบสดตำใหญ่ครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเหี่ยวไปแล้วครับผม โอ้นี่ ต้มอย่างนั้น ต้มหมูว่อน อุ่นเครื่องครับพี่น้อง อุ่นเครื่องก่อนตำบักหุ่งมาดิ โอ้แซ่บเหมือนกันพี่น้องเลย อันนี้แบบ แบบซอยเองครับ เสียดายมันดิพี่น้องเอ้ย ซอยไหนเนาะเนาะ นี่เสียดายมันดิพี่น้อง เอาแบบ ต้มตำใจเพิ่มเลยบ่ต้องเนาะพี่น้อง คือในเห็นนี่เขาเห็นในเฟซในอย่างเนาะ มันเหี่ยวได้ครับนี่ ได้ต้องซอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสียดายได้หน่อยนึงเป็นรอยอยู่เด้นี่พี่น้อง มันถือๆได้ครับนี่ นี่ ลูกนึงก็เป็นรอยแล้วครับนี่เห็นบอกเป็นซอยเลย นี่ของเก่าครับผม มาชมกันครับสวัสดีครับผม มาเด้อกินของตำหุงน้ำกัน ตำหุงรอบเด้อครับผมสวัสดีครับหลานๆ ผู้ใดนอนนี่ครับ พี่พี่ยังนอนนี่ พี่ปูบ่นี่ พี่พี่จังสวัสดีเด้อครับอ่านบอกพี่น้อง บ่ได้ทำทายเด้อครับอ่านบอกดีๆครับผมสวัสดีจ้าหลานๆสวัสดีครับผม หลานๆร้านหน่อยเขาก็มาครับร้านใหญ่ว่าท่านมาอยู่ครับ ร้านใหญ่ไป เฮ็ดงานแมคโดนัลด์ครับผม นี่ไม่คมนะครับนี่ เดี๋ยวผมลองดูนี่ นี่ลองแปลกๆดูครับนี่ ตำบักหุ่ง สูตร ยายเพิงร้อยเอ็ดตัวคือเขาว่าเนาะที่เขาดังในติ๊กตุกติ๊กแท็ก อ๋อนี่ครับพี่น้อง นี่ครับไม่ค่อยกรอบดอกพี่น้อง สวัสดีครับยายสวัสดีครับผม มาให้กำลังใจจ้าขอบคุณครับผมยายสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับคุณยาย ยายสายสวัสดีให้กำลังใจครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม อยู่ไสเนาะคุณยายนี่เนาะ อยู่สวีเดนด้วยกันบ่ครับหรืออยู่เมืองไทยเนาะ ผมอยู่สวีเดนเด้อครับ อืมเหนียว ลองสูตรนี่ ที่เขาแรกหรอเนาะครับเขาเดือกอยู่แล้วเนาะครับบ้านของเมืองไทยนี่เขาเดือกด้วยนี่ เอาสูตรนี่ สูตรมั่วซั่วเลย <laughs> นี่แหละหุงเขาทองคือเขาคือกันเนาะครับเนาะ นี่ สูตรเด็ดเลย ตำบักหุ่งสูตรนี้เป็นไง มาดูกัน ทำไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ เสียดายเมื่อยังหรอครับใครเป็นเมืองไทยก็โยนทิ้งมาแล้วนะเนาะครับนี่มันบอกครับ อยู่นี่เสียดายได้ครับนี่ เมืองไทยมันถือน้อยมันแพงด้วย ตอนนี้ต้อง เก็บทุกเม็ดครับผม เอาเพิ่มสุดเม็ดแล้วครับเนี่ยโอ้สวัสดีครับมาเข้ามารับชม ตำพุงเด้อครับผมมา ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับผม ไหลบนเพื่อนเบิ่งเลยครับช่วงนี้เป็นอย่างบนเป็นนอนเพราะเนาะเมืองไทยของตัวเนาะ สวัสดีครับพี่สาวครับผม สวัสดีครับพี่สาว เที่ยวเมืองไทยสนุกไหมครับโอ้พี่สาวผมเล่นพี่หน่อยนี่ เพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยว่าซั่นโอ้พี่แต่ พี่แต่มวนเพิ่นครับผม ผมบ่ทันได้ไปอีกแล้วบ่มีเงินมีคำพี่น้องตัวแพงพะโล มันขมแม่นบ่พี่ <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งเสียดายมันพี่เอ้ย อันนี้มันขมมาเตียนนี่ ผมก็สิเสียดายไปแล้วนี่ก็ลอยซอยใส่ครับเนี่ย อืมกรอบเยอะพี่ นี่เขามันดังนะว่า ส้มตำเนี่ย ได้เพิ่มยังมาถึงอยู่ ร้อยเอ็ดบอกที่อยู่ใส่เพราะว่าเขาซอยสิล่ะ เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับผม อืมขมคือพี่ระบายดีตัว อืมคมอีหลี อืมแม่นอยู่เนาะ นี่ครับที่ตำเลยครับตัวนี้นะ จะได้มันครับ <laughs> โอ้เมืองไทยเพื่อนนอนบ่พี่เมืองไทยโอ้ดึกเลยเนาะเมืองไทยเมืองตีหนึ่งตีสองบ่ครับเนี่ย เมืองไทยดึกแล้วเนาะ ขม มัก หุงบ่คือขมเบียร์เด้ <laughs> ฮ่าแม่นครับพี่สาวแม่นแม่นแม่น ขมเบียร์มันแซ่บเลยเนาะแม่นบ่ ขมบักหุงมันฝาดเลยเนาะพี่เนาะ อืมแม่นอยู่ครับ ผมนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมสิผสมกับตัวนี้ พี่ใส่กันได้ดีแล้วครับผม นอนเดึกแต่พี่ บ้านเฮาก็โอ้กำลังจวดกันเลยเนาะกำลังม่วนกันเลยเนาะครับเนาะ กำลังสนุกสนานมากมาเลยเนาะครับพี่สาวเนี่ย ครับผม มาเมืองสวีเดนเฮามาเลยเนาะครับ เที่ยวม่วนเพื่อนเด้อพี่เด้อน้องคือผู้ท่านได้ไปดอกหาเงินหาคำกันพี่เอ้ย ค่าตั๋วแพงพะโลหมื่นเอ็ดหมื่นสองว่าซั่นป๊าดค่าตั๋วซุมื้อนี้แพงๆนี่พี่น้องเอ้ย ค่าตั๋วนี่แพงหลายครับเดี๋ยวนี้ หัว มันต้องหูโป่งก็มีตัวนี้ อ๋อ นี่ลองดู ส้มตำประดิษฐ์นะครับ พี่สาว ทานข้าวหรือยังครับเมื่อรอบดึกเนาะบ้านเฮาสิรอบดึกแล้ว ก้อยดึกแล้วเมืองไทยเนาะ ก้อยดึกคือสิโอ้ยคักแฮงเดี๋ยวนี้ บ้านเฮาก็สิโอ้ยหกทุ่มตีหนึ่งละมั้ง เมืองไทยนี่ หกทุ่มตีหนึ่งละมั้งเนาะครับ เอาลองดูสูตรนี่ สูตรเส้นบักฮุง ไม่เหมือนใครครับและไม่มีใครเหมือน โอ้ยบ่มีหรอกพี่เอ้ยบ่มีดีครับผม มีกลับเมืองไทยแล้วครับนี่ พี่เอ้ยค่าตั๋วว่าซั่นหมื่นสองว่าซั่นหมื่นเอ็ดหมื่นสองสี่คนแม่ลูกก็สิโอ้ สี่ห้าหมื่นนะพี่เอ้ย ยังบ่ทันมีปัญญาเมื่อหรอกครับพี่เก็บเงินก่อนครับเดี๋ยวจะ ถอดถอดไปก่อนพี่เอ้ยอยากเมื่ออยู่ครับ น่ะเสร็จพิธีแล้วตอนนี้ เอา ขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง ขึ้นเวทีแล้วครับ ปึ๊บ นี่ครับปลาแดกพันปี <laughs> สาธุคนมีตังมาคอมตัวแต่มีอีดีแม่พี่สาธุ วันนี้พริกแช่แข็งเหมือนเดิมครับ อ่า พริกแช่แข็งกระเทียม พริกแห้งที่เราเหรอครับ พริกแห้งก็ได้ใส่ได้เนาะ อ๋อ ใส่ลายเพชรกับสิ อะไรปากลำบากตูเทื่อเนาะพี่น้องเลย เอาพอได้กินได้เนาะ นี่ แล้วก็ แป้งนัวครับผม แป้งนัวหรือผงชูรสอะไรเนาะใส่สองส่วนหมด มันสวงไปเลย นี่ครับ กันฝุ่งสเด็จเมียบอกว่า ถ้าใส่นี่กัน กันมันฝุ่งกันมัน ถ้าภาษาภาคกลางก็ กันกระเด็นเพื่อน <laughs> นั่นมาครับ สวัสดีเด้อครับกลับมารับชม มากินตำบักหุ่งรอบดึกกันเด้อครับ เมืองไทยก็รอบดึก ไป พริกแช่แข็งครับผม นี่ แหลกคามือครับไม่ใช่แหลกคาตา <laughs> เรียบร้อยครับ นี่คือปั๊บมะนาว บ่ได้มือบีบไปเลยแสบมือพี่น้อง สวัสดีครับทำหยังกินเนาะโอ้เฮ็ดอันตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งบักหุ่งเหี่ยวนี่แหละครับผม ตำบักหุ่งเหี่ยวก็เลยฝานเป็นจังซี่ครับ นี่ เพราะว่าย่ำบ่ได้นะครับเลยตำจังซี่ครับผมแซ่บๆครับผม แซ่บบ่บุนี่เมียไปไหนบ่เมียบ่ได้มาซิมให้มื้อนี้ รสชาติเป็นแนวใดบุนี่ บาดมือซะแล้ว นี่ ทิ้งเข้าไป เปลือกไม่ใส่นะครับเพราะมันขม <laughs> ผมตำหุงนี่บ่ใส่น้ำตาลเด้พี่น้อง แต่ลางคนผมใส่อยู่ครับตามสูตรไปสูตรมันเนาะ บ่ว่ากันเนาะ อ๋อ มะเขือเทศใส่ไปเลยครับลูกน้อยไม่มีครับใส่ลูกใหญ่นี่นะครับผม ตามเป็นเนียมเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เรามีนะครับ มะเขือเทศเป็นหน่วยไปเลย อืม อืม กรอบๆ แล้วปลาร้าพันปีของเรา ปลาร้าพันปีนี่ร่วมเบิดเลยพี่น้อง จักกี่ห่อได้เป็นห่อได้เพิ่นไห้มาแน่ ซื้อแน่เพิ่นไห้แน่สิพี่น้อง ผสมมั่วซั่วไปเลยครับผมนี่มีตอนพร้อม แซ่บพวกเราเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อะไรมากมายกับชีวิต พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วคือว่า นัว เอาเลยครับมากิน ตำบักหุ่ง สูตรตอนโคโลเคเล่ นี่ครับยอดเดี๋ยวเป็นสิแล้วครับนี่ <laughs> ว้าวเข้าไปกันนี่ เป็นสูตรได้เนาะ แซ่บก็แซ่บก็ต้อง ไง นี่ครับ นี่ครับ สูตรนี้ก็ อันนี้ก็บ่ตำเบิดได้ครับนี่กินบ่เบิดเอาไว้กินมื้ออื่นนำสินะพี่น้องมื้ออื่นมื้อหน้าสินี่ ส่ำนี้พออันนี้จงไว้ครับผม กินเบิดกินหลายเปลืองเนาะ เดี๋ยวสิบ่เบิดนะ อืม นี่ สูตรโคโลคิเล่ครับผม เป็นยังไงครับพี่น้อง มาชมกันครับ โอ้ใส่ถุงไปหน่อย นี่เด้พี่น้อง ถุงบุ้งตัวนี้ นี่ตั้งไว้ก่อน เรากินหมดเนาะ เพื่อประหยัดไปดิ อยู่เมืองนอกประหยัดเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย นี่ครับเวทีตั้งพร้อมแล้ว ยั่วมาดิ โอ้ เท้า เด็ก เด็ก แล้วเด้อ มาสิมาแล้วนี่
ถ้ากินพร้อมลูกบ่เท่าเพราะว่าลูกเลิกงานถ้ากินกับลูก
เออกระทากระทามาสิดู
ลูกแข่งว่านมายามใดเจ้ามีแต่นอน
นอนต้องสักคนเลย
ลูกเลิกงานสองทุ่มถ้ากินพร้อมลูก
เออกระทากินนะ
ค่อยค่อยรีบพายแล้ว
อันเอาไปไหนบ่
แซ่บ
เอาเลยบ่
พอดีแซ่บเลย
เอาทาน ซิวๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหน้าตา หน้าตาก็จะอย่างนี้ละครับ โอ้ ขวดโคกใช้กันอีกแล้ว นี่ เออ ครับ นี่ครับมาเด้อครับจะให้บาปเด้อคิดอ่านอ่านกันครับผม <laughs> มีผักหางมีพอดี โอ้เสียบ หมูเหี่ยวก็ได้กินนี่แล้วครับเนาะ ได้พี่น้อง กินเบิดก่อนแม่แม่จะปล่อยไว้เนาะ นะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อเก่าพี่น้อง หาดูไส้ไงกันครับผม ขอบคุณครับการรับชมนะครับเด้อมืออื่นผู้ใดซื้อ ซื้อเลขซื้อหวยขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์เด้อครับมืออื่นนี่ที่มาปังมันมาได้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม